เอาแล้วนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยวันนี้วันนี้ผมคุณซูรูก็อยู่กับเกม Maneater เองซึ่งวันนี้ก็ผ่านไปก็ วันหนึ่งเนาะซึ่งก็ผมก็เล่นไปได้สักหน่อยแล้วแหละเออก็ไม่หน่อยแล้วก็เล่นไปเยอะเลยอะ จนตอนนี้ผมก็เลเวลสิบเก้านั่นเองเนาะ ใช่ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวฉลามตัวใหม่ไม่ใช่ไม่เชิงว่าตัวใหม่ดิ มันจะเป็นเหมือนแบบ
Fish higher on the food chain are more mobile,
อ่าให้ดูแต่ก่อนอื่นแล้วท่านผู้ชม
able to traverse a variety of waters.
นี่ก็จะเป็น หน้าตาของตัวฉลามผมณตอนนี้เนาะ ก่อนหน้านี้ผมเลเวลน้อยอย่างเงี้ยแต่ซึ่งตอนนี้ผมเลเวลสิบเก้าแล้วเออสิบเก้าแล้วตอนนี้ ซึ่งร่างกายผมก็มีขนาดใหญ่กว่าเดิมก็เยอะเลยอ่ะเออ ร่างกายผมมีขนาดใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยก่อนหน้านี้ผมตัวจิ๋วอ่ะกระติ๊ดเขาเนี้ยเออ แต่ตอนนี้ก็คือตัวใหญ่ขึ้นเยอะเหมือนว่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็นฉลามผู้ใหญ่แล้วมั้งเออ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวฉลามสายฟ้านี่ซึ่งเกมนี้มันจะมีฉลามพลังวิเศษอยู่ประมาณ สี่ประเภทนั่นคือหนึ่งก็น่าจะเป็นฉลามสายฟ้าสองฉลามเงาเอ่อสามฉลามกระดูกสี่ฉลามเอ่ออะไรสักอย่างแต่มันไอ้ไอ้ฉลามตัวที่สี่เนี่ยมันจะเป็นของ ดี แอล ซี แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นฉลามอะไรเนาะ ซึ่ง ความสามารถของฉลามแต่ละตัว อืมเห็นฉลามสายฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นแบบเออเขาเรียกนะสาย stun เนาะส่วนฉลามเงา น่าจะเป็นสายความเร็ว ส่วน เพราะว่าเออฉลามฉลามส่วนฉลามกระดูกน่าจะเป็นสายแท้งอะประมาณประมาณนั้นน่ะ มั้งนะท่านที่เพื่อนท่านที่เพื่อนผมบอกมา ซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าตาของฉลามสายฟ้าเนาะประมาณนี้นี่ เปลี่ยนร่างเรียบร้อย นี่ แล้วก็อันนี้ คือหน้าตอนนี้ผมยังอัพไม่เต็มเนาะซึ่งถ้าอัพเต็มผมบอกเลยว่าน่าจะน่าตกกว่านี้ซึ่งอันนี้ผมยังใช้ไม่ได้เพราะว่าเออ อันนี้เป็นฟันไงเออน่าจะเป็นฟัน ต้องเรียกว่าแม็กก่อนไง ซึ่งฉลามสายฟ้านั้นความเร็วในการว่ายน้ำก็ไม่ค่อยเร็วมากก็ประมาณเนี้ย แต่ว่าเอ่อไอฉลามเงาเนี่ยเป็นฉลามที่น่าจะว่ายเร็วสุดๆเลย ซึ่งวิธีการได้ฉลามสายฟ้านั้นเราก็ต้องมาที่ไออะไร map ต่อไปที่ต้องมาแบบ map map ที่อยู่ข้างๆ map บึงตรงเนี้ย ตอนแรกเนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเป็น map บึงซึ่งเราก็ต้องว่ายมาตรงนี้เพื่อที่จะมาที่นี่มันจะมี quest ขึ้นอยู่ท่านผู้ชม จากนั้นแล้วมันมันก็จะมีตรงนี้ให้ขึ้นเนาะเออ ซึ่งของพวกนี้ทุกทุกชิ้นมันจะเป็นเหมือนเหมือนให้เราฟาร์มเอ่อแบบว่า ฟาร์มแบบ เหมือนเหมือนเซตของฉลามสายฟ้าเนาะก็จะมีฟัน ส่วนนี้เป็นพลังฮิวไม่ใช่พลังฮิวดิเป็น passive นั่นเองให้เราถึกขึ้น นี่ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น skill เนาะ ตอนปลา ซึ่งเห็นทางด้านล่างซ้ายไหมล่างซ้ายมันจะเป็น skill เหมือนเห็นไหมฮะไอตัว T อ่ะ ก็คือเราต้องเล่นเราเราจะต้องเล่นไปสักพักแล้วนะผู้ชม พอเราได้ฉลามสายฟ้ามาปุ๊บเออเราก็ต้องเล่นไปสักพักก่อนเราถึงจะได้ skill ตัวตัว T มาตรงเนี้ยตัว T เนี่ย ซึ่งตัว T เนี่ยมันจะเป็น skill เหมือน ulti ของฉลามตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเล่นดูเลยดีกว่า นี่ ซึ่งก็เดี๋ยวนะ skill อันนี้ของไอตัวไอด่านสุดท้ายเนี่ย ผมบอกเลยนะ ถ้าทำไม่เจ๋งจริงก็คือ ถ้าคนที่แบบมี skill แบบหลบไม่เก่งนะ ต้องไปฝึกมาก่อนเพราะว่าไอ้พวกเนี้ย ก็คือเราต้องสู้กับพวกมนุษย์ไงเออแล้วมีแต่โอ้โหสู้กับเรือหลายลำอะไรเงี้ยซึ่งมันหลบยากนิดนึง ผมก็ใช้เวลาก็หลายชั่วโมงอยู่กว่าจะกว่าจะผ่านเนาะเออ ซึ่ง skill อันเนี้ยสุดท้ายนี่มันจะเป็น skill แบบตวัดหางอย่างเงี้ย เห็นไหมชม มันจะเหมือนปลาสายฟ้าไปข้างหน้าเนาะประมาณนี้คลิกขวาคลิกขวาเห็นไหมฮะ นี่ โอ้ยนี่ ประมาณนี้ นี่ ประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยผู้ชม มา มาเดี๋ยวผมมาสู้ด้วยเลยดีกว่า ซึ่งก็ มา เดี๋ยวผมขอเรียกเรือก่อนนะผู้ชม
When the sound of shotguns and molly hatchet disturbs the serenity of an otherwise calm sea, the shark hunters unleash.
เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวผมจะสู้ให้ดูนะว่ามันหลบยังไง นี่หลบ ประมาณนี้เนาะหลบหลบตัวคิวหลบ นี่ กระโดดกัน แล้วก็ปาใส่ เราต้องพยายามหลบนะถ้ามันมีเป้าเล็งมาเราก็ต้องหลบทันทีเนาะ ถ้าเราไม่หลบเลยเรายิงซึ่ง damage โคตรแรงเลย โอ้ย ยุบนี่กระโดดกัน นี่ ข้างล่าง ขึ้น ปา โอ้ย นี่กระโดดกัน แล้วก็ปา กระโดดกัน กระโดดแล้วก็ปลาจบ เออนี่ไงปลา พอกัดแล้วก็ปลากัดกัดแล้วก็ปลาน้ำชมจะได้แบบง่ายๆ อ่ะเดิมเดิมเดิมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว พอเราเลื่อนนอนเราก็ต้องหนีมาตั้งหลักชม หนีมาตั้งหลักก่อน ส่วนตัวที skill ulti มันจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งมันจะเพิ่มความเร็วเราเลยนี่ นี่ อาจจะไวเร็วขึ้นเยอะ โอ้ตาย ประมาณไปหน่อยท่านผู้ชม
Now this majestic creature will be turned into a decorative trophy for someone's rumpus room.
ประมาณไปหน่อย ซึ่ง skill ก็จะประมาณแบบ ถ้าเรากด W Shift อะไรเงี้ยมันจะเหมือนแบบ เหมือนเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสายฟ้าแล้วว่ายเร็วขึ้น แบบเร็วเร็วเร็วขึ้นน่าจะสักประมาณก็เยอะอยู่เลยอะ
Since the mid twentieth century, an increasing number of oceanographers have warned about uncontrolled development of the sea.
ส่วนพอไปซ้าย ไปขวาอย่างเงี้ยเราก็จะ เร็วขึ้นหลบซ้ายหลบขวาอย่างเงี้ยมันจะเร็วขึ้นเยอะ นี่ ซึ่งสายฟ้านี่บอกเลยว่าเวลาหลบซ้ายหลบขวาอย่างเงี้ยว่ายขึ้นว่ายลงมันบอกผมบอกเลยว่าโคตรเท่มันเท่มากๆ ซึ่งพอเราเล่นเป็นสภาพเราจะสามารถโดดสองสองสามทีได้นะประมาณเนี้ยหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งอะไรเงี้ย ผมขอเรียกคนหน่อย มา
By putting sharks in their place,
มา
hunters ensure they'll stay in their lane, so we don't have a Planet of the Apes situation on our hands.
อุ้ย นี่ ปาใส่ เรียบร้อย ตบ ตบ ลบ ลบ เปล่าไป เราจะต้องรีบไปรีเลือดเราชมเพราะว่า damage แรงมาก นี่ เรียบร้อยได้ประมาณนี้ ต้องรีบรีเลือด โอ้ มา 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 มานี่มา เอาลำด้วยว่า จึ๊บ นี่ไง แล้วก็ปาใส่ นี่แล้วก็ปาใส่ ก็คือคนที่มันถือปืนเนี่ย เราจะต้องรีบ เอ่อ กัดออก กัด กัดตัวศัตรูเนี่ย แล้วก็รีบปาไปที่อื่นนะผู้ชม ไม่งั้นเราจะมันจะยิงเราได้ เพราะถ้ามันอยู่นอกเรือเนี่ย มันจะยิงเราไม่ได้ชม นอกจากว่าจะมีไอ้ตัวที่อยู่ใต้ดิน นี่แน่ นี่ ตาย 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 เออ นี่แน่ เป็นเรื่อยๆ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 ประมาณนี้ จุ๊บ ไม่โดน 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 มา เออ มา ก็คือการที่เราเนี่ยเอ่อกัดคนแล้ว การที่เรากัดคนแล้วแล้วเฟี้ยงที่อื่นเนี่ยมันจะเป็นการแบบเหมือนเหมือนเตรียมอาหารด้วยประมาณนั้นน่ะ เตรียมอาหารไปเพื่อที่แบบเวลาเราเลือดน้อยเราจะได้รีเลือดทันเนาะประมาณนั้นน่ะเออ โอ้ยรี มาดิ เอามา อาติ ขอรีเลือดผู้ชม ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ ขอรีเลือดก่อน ยุบไปแล้ว เออนี่ไงเตรียมที่อื่น ประมาณนี้ นี่ มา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  ชึบ อิ่มแล้ว ไป
This shark's legacy will live on when it's processed for use in fish meal, animal feed, and fertilizer.
ไปกัน ต่อ ต้องขออภัยที่เมื่อกี้จุดแป๊บนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนผมมีธุระแล้วคนเมื่อกี้เหมือนมีเมื่อกี้แมวมันเดิน มา
It's sights like these that can really challenge a person's faith in endless progress and development.
ไป คราวนี้แหละผู้ชมมาเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมดูนะผู้ชมว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยผมจะมีศัตรูอยู่คนตัวหนึ่งคือจะเป็นจระเข้แต่ณตอนนี้จระเข้ไม่น่ากลัวแล้วมันธรรมดามาก จระเข้เป็นอะไรที่ธรรมดามากเลยผู้ชมตอนนี้ จระเข้จะอยู่ใกล้ๆกับมุมตรงนู้นเนาะ แล้วคู่เดี๋ยวผมหาให้ อืม เจอแล้วนี่ไงชมนี่เป็นจระเข้เนาะ เมื่อก่อนจระเข้มันจะเป็นตัวที่น่ากลัวมากแต่ตอนนี้คือไม่น่ากลัวแล้ว นี่ ผมสามารถควบคุมอย่างนี้ได้เลย ประมาณนี้ เห็นปะ นี่กัดกัดกัดตึ๊บสายฟ้าหลบโอ้ยนี่ไง นี่หลบ นี่ประมาณนี้ แมวชม จระเข้ที่ว่าเก่งนักเก่งหนาพอมาเจอผมในตอนนี้บอกเลยสบาย ก็นี่แหละชมก็จะเป็นฉลามสายฟ้าเนาะเออ มา
The maneater's longevity depends on her nimbleness.
ตื่นเร็วรีบมา วันนี้เดี๋ยวเรามาสู้ เดี๋ยวผมจะมาสู้เจ้าพวกนั้นให้ดูนะผู้ชม
Another shark hunt begins.
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาสู้พวกเอ่อเรือชาวประมงให้ดูนะผู้ชม ท่านผู้ชมจะได้ดูด้วยว่าเอ่อผมวิธีการเล่นผมจะเป็นไงนั่นเอง มา นี่ ต้องปาใส่เรือลำใหญ่เนาะเพราะเรือลำใหญ่อันตราย เออ เออ นี่ไงปลาขึ้นไป ไอตัวข้างล่างคือผม ไอตัวข้างล่างนี่คือมันจะเป็นแบบประเภทที่แบบ damage โคตรแรงเลยผู้ชม มา มา นี่ จึ๊บ นี่ไงแล้วก็ปลา แล้วก็ปลา กัดแล้วก็ปลา โอ้ตาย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 
In a world where a hundred million sharks are killed annually, this is just another statistic.
มา วันนี้ แหละผู้ชม วันนี้พวกเราต้องชนะผู้ชม เพราะว่าผมผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมาเยอะนั่นเองเนาะ เออ ผมผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมาเยอะดังนั้น
As one can see, routine micro practices of risk management
ก็ต้องโหดไว้ก่อน มา ซึ่ง ตรงนี้
haven't really been effective in cleaning up this area.
เอ่อเดี๋ยวนะ skill เหรอ เอ๊ะ ไม่สิ เขาขอ เขาต้องขออภัยน้ำชมคือไอ้ skill ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ skill สะบัดหาง แต่ว่ามันไอ้ skill สะบัดหางมันเป็น skill จำตัวอยู่แล้ว แต่ว่า เออ เดี๋ยวนะ เออ นี่คืออะไรไม่รู้ แต่ลองใช้ก่อน อ๋อ อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้นี่คือมันทำให้ว่ายเร็วขึ้นนะผู้ชม เข้าใจแล้ว เจ้านี่คือมันจะทำให้ว่ายเร็วขึ้น อัพไปเลย ไปเลย อัพไปเลย นี่ สีทอง ว่ายเร็วขึ้น มาเร็วขึ้นเยอะ
Any body of water saturated with sewage or slaughterhouse wastes can be quite appealing to sharks.
ผมบอกเลย ก็คือ ก็คือในตัวฉลามเราเนี่ย เราสามารถอัพ perk ได้เนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ อ๋อ เหมือน เหมือนเราจะกระโดดสูงใช่ไหม เพราะว่ามัน เราว่ายเร็วขึ้น เรา เราน่าจะกระโดดสูงได้ใช่ไหมผู้ชม มา ผมบอกเลย ถ้าผมเล่นเป็นฉลามเงาแล้วผมใช้ perk นี้นะ
Sure, this is about saving lives, but it's also about safeguarding tourism revenue.
ว่ายเร็ว speed ว่ายเร็ว ว่ายเร็วเป็น สปีดโบ๊ทแน่นอนผมบอกเลย มา จึ๊บ เออ จึ๊บไปดิ เออ นี่ไง เออนี่ปา ไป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 ต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนต้องหนีก่อน มา ต้องหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวไม่ไหว มาต้องวิ่ง ไปเลย นี่ไง แล้วก็ตามไป มาสิมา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  มา ผมจะชนะให้ได้ โอ้โหตาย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  ก็คือไอ้ตัว
Perhaps this shark's liver oil will be extracted for use in an eccentric millionaire's antique lamp.
ตัวพวกเนี้ย ไอ้ตัวที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยก็ ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่า มันเลเวลเยอะกว่าเราแล้วมัน damage แรงกว่าเราแบบสุดๆเลยเออแต่ว่าเลือดมันจะน้อยเนาะ ก็คือเราสามารถฆ่าตัวตัวที่อยู่ในน้ำได้แบบง่ายดายแต่ว่า
While the state of Dead Horse Lake is alarming, we can be assured that a new era of environmental stewardship will restore order to our treasured wild places.
damage มันจะแรงนิด นึงเออ ใช่ damage damage มันจะแรงนิด นึงเนาะ มา ตอนนี้เรา เราไป ปั่นในแดนนี้ดีกว่า
<laughs> Right.
ผมบอกเลย ในดินแดนแห่งเนี้
The Cajuns that fish and trap here don't use depth finders or G P S's.
ย มันไม่มีอะไรที่ผม แบบ สู้ไม่ได้ แล้วอะเออ เพราะผมเคลียร์
They know this bayou by
quest เออที่ที่บึงเนี่ยไปเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่เคลียร์ quest เดี๋ยวคือผมทำ quest เสร็จหมดแล้วอะแต่ว่าอืม มันทำ quest เสร็จหมดแล้วแต่ว่าอะไรดีอะ มัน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 เหลืออะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้ทำอะ ถ้าเป็นสารผู้จระเข้มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม ซึ่งนี่คือผมสู้ได้หมดเลยอะพี่ชม ประมาณเนี้ยอืม โอ้โห พอผมเอาเปิร์มาปุ๊บโอ้โหผมผมโดดโคตรสูงเลย มาบอสเลย นี่ สามารถการบอสที่ได้เลยท่านผู้ชม แล้วก็พอเรายิ่งเวลสูงๆเนี่ยเราเอ่อเราสามารถแบบเหมือน เหมือนที่เหมือนเหมือนเราจะสามารถหายใจมันหมดได้นานขึ้นน้องผู้ชม ใช่นั่นเลยคือข้อดีแล้วตอนนี้ผมไปโคตรไวเลย นี่ เดี๋ยวผมจะไปที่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 มีจระเข้เยอะที่สุดท่านผู้ชม คือนี่ไง นี่ กัดแล้วก็ปลา ติดตัว มา ช่างมันแล้วกัน ผมโบกสดๆเลย นี่ไง ก็คือถ้าเราเล็งดีๆเราสามารถกัดแล้วก็แบบสะบัดสะบัดกับจระเข้ได้นะผู้ชม หรือก็คือได้เป็นท่าปิดฉากนั่นเอง นะ แต่มันจะเล็งยากสักนิดนึง โอ้โอ้โอ้ โอเคได้ละ นี่ ผมบอกเลย เออแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาผมเจอเลยผมเจอจระเข้เจอเจอแต่จระเข้แบบเวลแปดเลยอาจจะเวลยี่สิบบ้างอะ โอ้ย นี่ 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 อันติ นี่อันติ อันติ ซึ่งอันติเนี่ยมันทำให้เราเคลื่อนที่แบบอะไรรวดอะไรสักอะไรหลายๆอย่างให้ได้รวดเร็วขึ้นน้องชม ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรเท่ อันติตัวนี้โคตรเท่ แต่ผมสงสัยอย่างนึงคืออันติของไอตัวฉลามกระดูกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่แหละเออ อืมประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เนาะนี่ นี่แหละ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับฉลามตัวนี้ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละชมไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ซึ่งคลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับแบบเอ่อรีวิวฉลามฉลามเงาเนาะเออฉลามเงา ซึ่งณตอนนี้เออผมกำลังทำ quest ฉลามเงาอยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ฉลามเงา quest นี้นี่ฉลามเงาตัวนี้นี่ เป็น Shadow Teaser อย่างแรกที่ได้มาก็เป็นฉลามเงาน่าจะเป็น น่าจะในแบบนี้แหละแบบเนี้ยแบบเนี้ยอืม ส่วนของอย่างอื่นน่าจะอยู่แบบอื่นนะอืมประมาณนั้น ส่วนฉลามกระดูกถ้าจะไม่ผิดเพื่อนผมบอกว่าจะต้องไปตีบอสเอาอะแต่ว่าก็ไม่น่ายากหรอกเออชม เออแต่ข้อดีของฉลามฉลามนี่ฉลามกระดูกคืออะไรเออข้อดีคือเรือกระสุนกระสุนอะไรต่างๆจากเรือนี่แทบจะยิงไม่เข้าเลยดังนั้นเราสามารถคว่ำเรือได้สบายเออ นี่ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งก็ช่องพ่อผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย กี่